วิธีการใช้งานฟังก์ชัน Broadcast อันดับแรกให้เราเชื่อมต่อตัวเพจ Facebook เข้ากับ Shipnity โดยเข้าไปที่หน้า Chat slash Live จากนั้นกด Sign in with Facebook ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อตัวเพจ Facebook เข้ากับ Shipnity ให้เรากดแก้ไขการตั้งค่า กดถัดไป จากนั้นตรงนี้ให้เรากดติ๊กเพจที่เราต้องการเชื่อมต่อได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เรากดถัดไป ในหน้าของ Permission ให้เรากดติ๊กทุกข้อ แล้วกดเรียบร้อย จากนั้นกดตกลง ตรงนี้จะแสดงเป็นรายชื่อเพจที่เชื่อมกับ Shipnity เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเชื่อมต่อเพจเรียบร้อยแล้วให้เรากดกลับมาที่หน้า Order แล้วไปที่หน้าผู้ติดต่อใหม่ จากนั้นให้ไปที่เมนู Broadcast ในหน้านี้จะเป็นการใส่ข้อมูล Broadcast ที่จะให้ระบบ Broadcast ข้อความไปหาลูกค้า ซึ่งเราสามารถกดปุ่มสร้าง Broadcast ตรงนี้ได้ อันดับแรกให้เราใส่เป็นชื่อ Broadcast ต่อมาให้เราเลือกเพจที่จะใช้ข้อความ Broadcast อันนี้ ด้านล่างจะเป็นการใส่ข้อความ Broadcast ที่จะให้ระบบส่งไปหาลูกค้า ซึ่งตรงนี้จะแนะนำให้ใส่ไม่เกิน ห้าร้อย ตัวอักษร ตรงนี้ถ้าเราใส่ข้อความเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าด้านขวามือจะแสดงเป็นข้อความ Broadcast ตัวอย่างที่จะส่งไปให้ลูกค้า เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เรากดเลื่อนลงมาด้านล่าง ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการเพิ่ม Audience การเพิ่ม Audience คือการเลือกกลุ่มลูกค้าที่จะให้ระบบ Broadcast ข้อความไปหา ซึ่งเราสามารถเลือกกลุ่มลูกค้าได้ตามประเภทข้อมูลดังนี้ อันแรกจะเป็นหมวดหมู่ลูกค้า ถ้าเราเลือกหมวดหมู่ลูกค้า ด้านล่างจะมีรายชื่อหมวดหมู่ลูกค้าที่เราเคยสร้างไว้ในระบบขึ้นมาให้เลือก ตรงนี้ถ้าเราเลือกเป็นหมวดหมู่ วี ไอ พี ระบบก็จะส่งข้อความไปหาลูกค้า วี ไอ พี ให้ ต่อมาถ้าเลือกเป็นโค้ดส่วนลด แล้วด้านล่างเราเลือกเป็นรหัสโค้ดส่วนลด อันนี้ระบบก็จะส่งข้อความไปหาลูกค้าที่เคยใช้รหัสโค้ดส่วนลดอันนี้ให้ ต่อมาเป็นสินค้า ถ้าเราเลือกสินค้าแล้วเราเลือกเป็นรายการสินค้า ระบบก็จะส่งข้อความไปหาลูกค้าที่เคยซื้อสินค้าตัวนี้ให้ และสุดท้ายแท็กลูกค้า ถ้าเราเลือกแท็กลูกค้าแล้วเราเลือกอย่างเช่นเป็นแท็กลูกค้าประจำ ระบบก็จะส่งข้อความ broadcast ไปหาลูกค้าที่อยู่ในแท็กลูกค้าประจำให้ เมื่อเราเลือกข้อมูลที่จะให้ระบบ broadcast ไปแล้ว ตรงนี้เราสามารถเลือกเงื่อนไขได้ว่าจะให้ระบบ broadcast ข้อความไป หรือไม่ให้ระบบ broadcast ข้อความไปหาลูกค้าที่เราเลือก อย่างเช่น ถ้าเรากด include ตรงนี้ มันจะเป็นการเลือกว่าให้ระบบส่งข้อความ broadcast ไปหาลูกค้าที่อยู่ในแท็กลูกค้าประจำ แต่ถ้าเรากด exclude ตรงนี้ จะเป็นการเลือกไม่ให้ระบบส่งข้อความไปหาลูกค้าที่อยู่ในแท็กลูกค้าประจำ ตรงนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วและเลือกเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึก จากนั้นขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์ โดยสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ตาม opt-in period และวันที่สั่งซื้อล่าสุด การใส่ฟิลเตอร์ตาม opt-in period จะเป็นการเลือกส่งข้อความหาลูกค้าที่มีการกดรับข้อความในช่วงวันที่เราเลือก อย่างเช่น เราเลือกเป็น หนึ่งถึงหก วัน ระบบก็จะส่งข้อความไปหาลูกค้าที่มีการกดรับข้อความ broadcast ในช่วง หนึ่งถึงหก วัน ส่วนวันที่สั่งซื้อล่าสุดไม่เกิน ก็คือช่วงวันที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา อย่างเช่น ถ้าเราเลือกเป็น หนึ่งถึงหก วัน ระบบก็จะ broadcast ข้อความไปหาลูกค้าที่มีคำสั่งซื้อเข้ามาในช่วง หนึ่งถึงหก วันนี้เท่านั้น เมื่อเราสร้างข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึก และกดยืนยัน ในหน้านี้จะแสดงเป็นข้อมูล broadcast ที่เราสร้างเอาไว้ เมื่อเสร็จแล้วให้เรากดกลับมาที่ broadcast ตรงนี้ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการส่งข้อความ opt-in การส่งข้อความ opt-in จะเป็นการส่งข้อความเชิญชวนให้ลูกค้ากดเปิดรับข้อความ broadcast ก่อนที่ระบบจะ broadcast ไป ถ้าลูกค้ายังไม่กดเปิดรับข้อความ broadcast ระบบจะไม่สามารถ broadcast ไปหาลูกค้าได้ ซึ่งขั้นตอนการส่งข้อความ opt-in เราสามารถกดที่ปุ่มส่งข้อความ opt-in ตรงนี้ได้เลย ระบบจะพามาที่หน้า Inbox ให้เรากดเลือกลูกค้าหนึ่งคน เมื่อเรากดเข้าไปแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีปุ่มไอคอน Broadcast ให้เรากดตรงนี้ แล้วเราสามารถเลือกรูปภาพตรงนี้ใส่ได้ และสามารถใส่ข้อความเชิญชวนให้ลูกค้ากดรับข้อความได้ เมื่อเราใส่รูปภาพและข้อความตรงนี้ ตรงนี้ข้อความตรงนี้จะแนะนำให้ใส่ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษร เมื่อเราใส่ข้อความตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีรอบการส่งข้อความ ซึ่งจะมีให้เลือกว่าเป็นรอบทุกวัน ทุกอาทิตย์ หรือทุกเดือน ตรงนี้เราสามารถเลือกรอบการส่งข้อความได้ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดส่งข้อความตรงนี้ได้เลย เมื่อส่งข้อความตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งข้อความไปหาลูกค้า ลูกค้าจะเห็นข้อความแบบที่มีปุ่มกดรับข้อความ ซึ่งถ้าลูกค้ากดรับข้อความ broadcast เรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมา ตรงนี้แสดงว่าลูกค้าเขากดรับข้อความเราเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าสมมติว่าลูกค้ากดรับข้อความเราเรียบร้อยแล้ว ตรงกรอบรูปโปรไฟล์ของลูกค้าตรงเนี้ยจะเป็นสีฟ้า ซึ่งแปลว่าระบบจะสามารถส่งข้อความ broadcast กลับไปหาลูกค้าได้ เมื่อเราส่งข้อความ opt-in ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาที่หน้า order แล้วก็กลับมาที่หน้าผู้ติดต่อเหมือนเดิม จากนั้นกดที่เมนู Broadcast เมื่อเข้ามาที่หน้านี้เราจะเห็นว่าจะมีรายการ Broadcast ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้า เราสามารถกดจัดการให้ระบบทำการส่งข้อความ Broadcast ไปหาลูกค้าได้ ตรงนี้เราจะสามารถกดส่งข้อความ Broadcast ไปหาลูกค้าได้โดยที่กดที่ปุ่มส่งข้อความ หรือจะกดดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนก็ได้ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลในหน้านี้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดปุ่มส่งข้อความ Broadcast ได้เลย ระบบก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรากดยืนยัน จากนั้นตรงนี้จะขึ้นว่าระบบเริ่มทำการ Broadcast เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดเข้าไปดูที่หน้า Chat slash Live ได้ เมื่อคลิกเข้าไปที่แชทของลูกค้า จะเห็นว่าระบบได้ทำการ Broadcast ไปหาลูกค้าคนนั้นแล้ว ตรงนี้ด้านขวามือจะเป็นตัวอย่างข้อความที่ลูกค้าได้รับ ทั้งหมดนี้จะเป็นขั้นตอนวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Broadcast บน Shipnity ค่ะ